เอาไปพู้นน่ะ ไปหดข้ามกำแพงพู้นเร็ว ไปกดกอกล้วยเร็ว เปียกโลด เล่นให้เขาโลด สะออน มันเป็นบรรยากาศน่าพักผ่อน เอาบักเขียบสองต้นนี่ก็ได้กินบักคักเด้นี่ นี่ต้นบักหูดเด้นี่ อันพากันเก็บกินหลายเบิ่งเนี่ย เหลือแต่กลาง <laughs> ปล่อยไม้ ไม่เล่นเหรอ <laughs> ใจน้อง บักฮุ่งเตี้ยเด้นี่เพิ่นว่า มันบ่ทันได้มีฝุ่นมีปุ๋ยนี่ มารอบลุ้นพุ่นล่ะจังสิได้ใส่นี่ เดี๋ยวปุ๋ยเอาฝุ่นมาใส่ ขี้งัวขี้ควายก็บ่อึดบ้านเฮา สิริชัย หนูทำอะไรอ่ะน้องเพชร หน่อกล้วยพุ่นพี่น้อง กากสากอยู่หน่อกล้วย สิริชัย เอาใจตัง เอา เคียกล้วยหักตัวนี้ไหม เอา มีหอดเคีย อ๋อ มาลอยมีนี่เคียหนึ่ง เอา เคียกล้วยยังเห็นพี่ อ๋อ ยายนางหน่อไม้หน่อหนึ่งอยู่นี่ ยายเอาไปหักไปแกงเด้อ ไอ้ทิศบอกให้ใส่รองเท้า บอกกล้ามาหายายเลย เอาให้เขา เขาจะไปเก็บ ให้พี่พลอยไปเก็บ ไปเดินไปตรงปูน อย่าเสือสาด สาดน้ำใส่ขายเขานะ ไปตรงปูนพุ่น สาดน้ำใส่ มาล้างขาก่อน ล้างขาก่อน เออ
เย็นไหม
กินข้าวอยู่
เอ๊ะ เอามาทำไม
เออ วันนี้มันเกิดหน่อดีแท้ เอาไปมาที่แรกวานต้นนี้สิบ่งาม
เอาไปพอต้นนี้อยู่ด้วย
หมอมันงาม มันติด มันติดแล้วมันออก ปุ่นต้นน่ะมันตายหน้าบ้านสิได้ไปหาใหม่
มันโหดด้วยนะ
เอามันฮากเน่า แม่น หน้าฝนมันหัน ฝนตกแล้วฮากมันเน่า มันหันนี่มาบอกฮุ้งเงื้อเหมือนปุ่นน่ะ ฮุ่งโลนน่ะ เห็นบ่นี่
อันนั้นโลนเลยเกิดอยู่ที่เจ้าน่ะ บ่ได้กล้าญาติญาติโดน
เกี่ยวหยัง
เอ้า หน้าฝนมันจะไหนมันลงมันก็เกิด
ไม่ใช่ ฉันว่าบอกฮุ่งน้อย
โอ้
เกี่ยวกับผัก
คนละเรื่อง
เออ คนละเรื่อง แต่ว่าบอกฮุ่งน้อยโลน โลนก็สิเกิดอีก เอาเขาได้ว่ามาบอกมันโลนแล้วมันคือเกิดนะ บ่มีปุ๋ย ขาดสารอาหาร
ไปนั่นเองนะ ไปนั่นเอง ปุ๋ยในนั้นอยู่ก่อน ตั้งเลยจ้ะ
จะเรียกขนของขึ้นรถละค่ะพี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ้า